จากพระธรรมโยบบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กล่าวไว้ว่า แล้วชีวิตของท่านจะสุขใสยิ่งกว่าเวลาเที่ยงวัน ความมืดก็จะเป็นเหมือนเวลาเช้า และท่านจะปลอดภัย เพราะมีความหวัง เออ พระองค์จะทรงปกป้องท่าน และท่านจะนอนพักอย่างปลอดภัย ขอให้ปีใหม่นี้เป็นการเริ่มต้นปีด้วยชีวิตที่สุขใสรับปีใหม่ ขอให้ชีวิตเราสว่างอย่างเที่ยงวัน มีความหวัง มีความปลอดภัย มีการปกป้อง และก็พักสงบในพระเจ้านะคะ ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่บอกเราว่าในปีใหม่นี้เราจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยชีวิตที่สุขใสพระเจ้า หากมีคนหนึ่งคนใดที่ฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายกายภาพของเขาความหวังในใจเขาได้ดับลงพระเจ้า ขอพระองค์จุดไฟของพระองค์จุดไฟแห่งความหวังของพระองค์ในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่ง และขอการปกป้องพิทักษ์รักษาที่มาจากพระองค์ทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายจิตวิญญาณที่มาจากพระองค์ให้ทั้งปีนี้ตลอดทั้งปีเป็นปีที่เขาได้พักสงบในพระคุณและความรักของพระองค์และสันติสุขที่มาจากพระองค์ด้วยเช่นกันเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะคะ